สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องสอนทำอาหาร อ่าเราได้ใบแต้ว จากสวนมาเป็นยอดแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ อ่าเป็นยำผมชอบทำเป็นกับแกล้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ เพราะพอดีผม เคยไป อ่า อยู่กับแม่ที่ทางเหนือมาเขาให้เป็นสูตรยำใบชามาผมกินแล้วคล้ายๆกันมีรสเปรี้ยวๆฝาดๆ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับผมว่า ทำแล้วรสชาติออกมาเป็นยังไงบ้างครับผม เครื่องยำนะครับมีน้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็พริกครับ แค่นี้ครับผม น้ำตาลนะครับทรายสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วคนให้เข้ากันนะครับ จะขอเพิ่มน้ำปลาหน่อยนะครับ เป็นน้ำปลาช้อนครึ่งนะครับ โอเคครับ กันดีแล้วนะครับ แล้วก็เอาไก่ฉีก เนี่ยครับไก่ฉีก ใส่เข้าไปเป็นเนื้อสัตว์อื่นก็ได้หมูสับอะไรหมูบดอะไรได้หมดนะครับผม แล้วแต่จะใส่ผมลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นสูตรเดียวกับที่ทำยำใบชาครับเนี่ยครับ ใบแต้วนะครับแต้วยอดแดงนะครับมันมียอดแดงกับยอดขาวนี่ผมใช้ยอดแดง ใส่เข้าไปเลยคนพร้อมๆกันเลยครับ อ่าผมลืมไปอย่างหนึ่งครับผม หอมแดงครับผม ผมเขาไม่ได้หั่นหอมแดงให้ผมผมสั่งไปแล้วแต่ลืม ต้องใส่หอมแดงอย่างหนึ่งนะครับ สำคัญเลยตัวนี้ยำไม่ใส่หอม มันจะไม่ค่อยได้ความหวานเข้ามาครับ คนเบาๆนะครับ ไม่งั้นใบมันจะช้ำ เดี๋ยวใบมันช้ำมันจะเปรี้ยวมากครับผม นะครับผม เนี่ยครับแล้วก็ถั่วใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามี top ด้วยอ่า top ด้วยไข่ต้มนะครับสองฟองครับวันนี้ เดี๋ยวพอจัดจานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ top ด้วยกุ้งแห้งกับ ที่ผมใส่ไปนี่ก็คือ กะทิครับ ใส่กะทิผสมแป้งไปนะครับผม ผสมแป้งไป พอสวยงามครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับผม โอ้โห หน้าตาออกมาดีมากเลยนะครับ เราก็มีถั่ว มี ไก่ มีไข่ไก่ ที่จริงยำใส่ถั่วอย่างเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ใบติ้วใบใบ ใบแต้วเนี่ยนะครับ ซอยให้มันทีๆหน่อย นะครับ แล้วก็ยำ ก็จะมีรสเค็มจากกุ้งแห้ง แล้วก็รสเค็มจากน้ำปลา นะครับ แล้วก็ใบแต้วนี้ก็จะเปรี้ยวๆฝาดๆนะครับ แล้วก็มีไข่เพิ่มความมันพร้อมกับถั่วนะครับผม เป็นอาหาร แบบ มังสวิรัติก็ได้นะครับ เขาเรียกมังหรืออาหารเจครับผม ได้เลยนะครับ แต่เพียงแต่ไม่ใส่เนื้อสัตว์เข้าไป ไม่ใส่เนื้อไก่เข้าไปก็ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับผม อืม มาแล้วครับผม น่าทานไหมล่ะครับผม นี่ครับใบแต้วยำนะครับ แต่ผมจะมาชิมให้ดูว่ามันแตกต่างจากการยำใบชาเป็นยังไงนะครับ นี่ไงครับผม มีไข่ด้วยนะครับ แต่ผมจะชิมแบบมีไข่ก่อนนะครับ แล้วก็ใบติ้วสดๆนะครับ มีความเค็มน้ำปลา มีความมันจากไข่จากถั่ว รสชาติออกเปรี้ยวๆฝาดๆ ความหอมก็ไปหอมกะทิ มันก็จะแตกต่างจากยำใบชา แต่ รสชาติไม่เหมือนกัน ความหอมไม่เหมือนกัน แต่รสชาติใกล้เคียงกันครับผม นี่เดี๋ยวผมชิมแบบไม่มีไข่ ไม่มีถั่วนะครับ อื้อหือ สุดยอดมากเลยครับผม ลองไปทำกินกันดูนะครับ ถ้าเกิดทำกินแล้วไม่ถูกใจไงโควิดหายก็มากินที่ร้านเฮียป๋องนะครับ ร้านป๋องโต๊ะจีนมาบตาพุด เกิดมาทางระยองอะไรก็มาแวะชิมกันได้ นี่เอาไปทำกินไม่ยากครับ ไม่ยาก ทุกคนมีเพียงแต่เอารังสรรค์เมนูที่มันมันคิดว่ามันจะไปกันได้ แล้วก็โอเค ตามนี้เลยครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ ครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไร เราทำเมนูแบบบ้านๆง่ายๆนะครับผม สวัสดีครับผม